สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมเกี่ยวกับยามาฮ่าสแควร์กันนะคะ ว่าข้างในมันจะมีรถรุ่นไหนบ้าง มีทั้งฟีโน่และน้องใหม่อย่างฟิโอเร่นะคะ เรามาดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
ข้างในสวยมากเลย
บรรยากาศสบายมาก
ใช่
โอ๊ย
นี่มีอันนี้ด้วยค่ะ
ฟิล์มรัฐภูมิหรือเปล่า
ใช่
ถามว่าภูมิโอ้ยจริงเหรอวันนี้โอ้ยรถคันนี้น่ารักจังเลยคันนี้
เนี่ย ใช่นี่เหมาะกับแกมากเลยนะ
เหมาะไหม
สีนี้ก็สวยด้วย
รถรุ่นอะไรเหรอ
ฟิโอเล่อะซีออกใหม่ด้วยนะรุ่นนี้นะ
เธอว่าสวยไหมรุ่นนี้
สวยมาก
น่ารักมากเลย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
นะคะทำเลย
ตามมาเลยค่ะ
นี่โต๊ะทำงานของพี่เขานะคะเดี๋ยวเบาๆหน่อยนะ ฟีโน่คันนี้สีแรงมากเลย
ฟีโน่คันนี้สวย รถสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่
กันเลยเราอีกละ
สีแดงด้วย เป็นสไปซ์ได้เลยเนี่ย
ที่บริษัทมีรถสวยๆเยอะนะคะ
ใช่มีสีเขียวด้วยนะคะ นี่พี่คะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสอนครับ
ค่ะวันนี้เรามาดูเกี่ยวกับของยามาฮ่านะคะ
ครับ
มีรถรุ่นไหนบ้างคะ
ที่ฮิตกันอยู่ในช่วงนี้อะค่ะ
อ๋อก็ฟีโน่ครับ ตอนนี้ฟีโน่ตัวใหม่นะครับ มี สาม สไตล์ครับ แฟชั่นนะครับ สปอร์ต แล้วก็คลาสสิกนะครับสามรุ่นนะครับสามแบบสามรุ่น แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ ร้อยสิบห้าซีซีนะครับ
มันแรงยังไงอะคะเนี่ย
ก็ความแรงนะครับ แรงไม่เท่าไหร่ก็น่ารักมากกว่านะครับ
โอ้ยโดนใจนะคะ
อันนี้ก็สวยนะคะ
รู้สึกว่าฟีโน่จะขายดีนะคะ
สีเขียวเนี่ย
ขายดีครับ อันดับหนึ่งเลยตอนนี้
แล้วน้องใหม่อะฟิวเล่อะคะ
ก็น้องใหม่เชิญทางนี้นะครับ
ไปดูน้องใหม่ดีกว่าฟิโอเล่นะคะ น่ารักมากเลยตัวนี้
ตัวนี้เราเราเราแต่งเราตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เรามีมีป้ายราคาบอกครับเรื่องตกแต่งครับ ราคาเราก็มีครับ
ถ้าเกิดดาวตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ก็เงินสด สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ ครับผมเป็นเงินสดเลยครับ
ประหยัดน้ำมันด้วย
ครับประหยัดน้ำมันครับ
เป็นระบบหัวฉีดนะคะ
หัวฉีดครับตัวนี้หัวฉีด
อ๋อพี่คะถ้าเกิดว่ามาซื้อรถที่นี่มีบริการหลังการขายอะไรบ้าง
อ่าเราจะมีศูนย์ซ่อมอยู่ทางนู้นฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมคือหลังการขายเราค่าแรงเราไม่มีนะครับ ซ่อมฟรีนะครับ คิดแค่อะไรอย่างเดียวครับ
งั้นขอบคุณพี่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ตามสบายเลยนะครับตามสบายเลย
ค่ะ
ชอบฟีโน่ค่ะ
เครื่องมันแรงนี่คะ
โอ้โห จริงเหรอ
จริงนะสินี่เห็นไหมฟีโน่รุ่นใหม่ด้วย
ก็เราชอบณเดชน์มา เกี่ยวอะไรคะ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ว้าจริงเหรอ งั้นเราไปซื้อกันดีกว่า ไปไหม ไปไหม
ไปสิยามาฮ่าก็ดีจริงๆค่ะ